สวัสดีค่ะ พบกับยายนันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายนันจะมาแนะนำในเรื่องของอุปกรณ์ในการปฏิบัติธรรมนะคะ ในในการเริ่มที่จะเรียนรู้และปฏิบัติธรรมเนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ในการเรียนรู้ของเราก่อนนะคะ คำว่าอุปกรณ์นะคะ ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้ในการทำสิ่งต่างๆ ที่เรากำลังจะลงมือทำนะคะ อย่างเช่นอุปกรณ์การเรียนการสอนของครูของนักเรียนนะคะ ก็จะมีพวกสมุดดินสอไม้บรรทัดกระดานดำคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะใช้สื่อถึงสิ่งที่เราจะเรียนรู้เพื่อให้การเรียนรู้ของเราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน ก็มีสื่อการเรียนการสอนเหมือนกันนะคะ มีอุปกรณ์ในการเรียนการสอนเหมือนกัน แต่ว่าอุปกรณ์การเรียนการสอนของ เอ่อ ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ไม่ มันไม่เหมือนกับการศึกษาในโรงเรียนหรือในมหาวิทยาลัย กว่าเราจะเรียนจบมาได้เนี่ย เราต้องลงทุนในการศึกษาเรียนรู้เนี่ย ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย ลงทุนกันมากมายเยอะแยะเลย เป็นล้านเลยก็มีนะคะ แต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่จะใช้ในการปฏิบัติธรรมเนี่ย เราไม่ต้องลงทุนอะไรสักบาทเลยนะคะ อุปกรณ์นั้นจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการปฏิบัติธรรมนะคะ ดังที่ยายนันได้ให้ความหมายของคำว่าการปฏิบัติธรรมไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าหมายถึงการศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิต ดังนั้นอุปกรณ์ที่จะใช้ในการศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิตก็ไม่ใช่อื่นใดเลยค่ะ ก็คือชีวิตของเรานี่แหละนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องก่อนที่ก่อนที่เราจะเรียนรู้ธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิต เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับชีวิตของเราก่อน ว่ามันเป็นอย่างไร มันมีองค์ประกอบมายังไงนะคะ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือเราเรียนรู้องค์ประกอบของชีวิตนี่แหละนะคะ ชีวิตของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ ก็คือมีส่วนที่เป็นกายกับส่วนที่เป็นจิตนะคะ ส่วนที่เป็นกายท่านก็เรียกว่ารูปนะ ในภาษาธรรมะเนี่ยท่านเรียกว่ารูป ในส่วนที่เป็นจิตท่านเรียกว่านาม ก็คือส่วนประกอบของชีวิตเนี่ยท่านบอกว่าประกอบไปด้วยรูปหนึ่งแล้วก็นาม รวมกันเป็นมีแค่สองอย่างก็คือมีรูปกับนามนะคะ ในส่วนของรูปเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านได้บัญญัติไว้ว่ารูปประกอบไปด้วยธาตุใหญ่ๆอยู่สี่ธาตุ คำว่าธาตุในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงธาตุทางเคมีนะคะ ทางที่เราเรียนจากวิชาเคมี ตั้งแต่สมัยยายนันเรียนนะมันมีร้อยสี่ธาตุ แต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้มันมีเพิ่มขึ้นมากี่ธาตุแล้ว ยายนันไม่เคยได้อัปเดตเลย ความรู้อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น บางทีก็ส่งคืนคุณครูไปหมดแล้วเหมือนกันนะคะ เอ่อ แต่ท่านหมายถึง สถานะของสารนะคะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นสมัยใหม่ทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็จะหมายถึงสถานะของสารหรือของสสาร สมัยยายนันเรียนเนี่ยเรียกว่าสสารนะคะ ท่านหมายเอาว่าถ้าสิ่งใดในร่างกายของเราเนี่ยมันมีสถานะเป็นของแข็ง ท่านบัญญัติสิ่งนั้นว่าธาตุดิน ท่านเรียกว่าธาตุดินนะคะ ส่วนถ้าสิ่งใดที่มีสถานะเป็นของเหลวนะคะ ท่านเรียกว่าธาตุน้ำ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นน้ำที่มีส่วนประกอบของไฮโดรเจนสองโมเลกุล แล้วก็ออกซิเจนหนึ่งโมเลกุลมารวมกัน ที่เรียกว่า เอช ทู โอ อะไรนั้นนะคะ ไม่ได้หมายถึงแค่นั้น แต่หมายถึงอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นของเหลวที่มันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ย ท่านเรียกว่าธาตุน้ำนะคะ ส่วนอันที่สาม ท่านเรียกว่าธาตุลม ธาตุลมก็คือถ้าเรียกตามสถานะของแข็งของเหลว ธาตุลมก็หมายถึงก๊าซ สิ่งที่มีสถานะเป็นก๊าซที่มันไหลเข้าไหลออกอยู่ในร่างกายของเราเนี่ย ท่านเรียกว่าธาตุลม แล้วธาตุอันที่สี่เนี่ย มันได้ มันไม่ได้เป็นสถานะของสารละ แต่ว่ามันคือพลังงาน ก็คือความร้อนหรืออุณหภูมินะคะ เพราะฉะนั้นส่วนประกอบของร่างกายของเราเนี่ย ที่ไม่เป็นในส่วนของรูปเนี่ย ท่านเรียกว่าธาตุสี่นะคะ ธาตุสี่มันมีองค์ประกอบของธาตุสี่ก็คือมีธาตุดิน ธาตุดินก็คือในส่วนที่มันเป็นของแข็ง อย่างเช่นผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เส้นเอ็น กระดูก เนื้อเยื่อต่างๆนะคะ อันนี้ในส่วนนี้ท่านเรียกว่า ธาตุดิน ถ้าเราแยกแยกมันออกจริงๆเนี่ย ถ้าเอาเราเอาน้ำออกจากธาตุดินจริงๆ มันก็จะเป็นแข็งๆแห้งๆนะ ถ้าสกัดน้ำออกจากร่างกายของเราหมดเนี่ย เหลือแต่พวกเนื้อหนังเส้นเอ็นกระดูกแห้งๆนะมันก็จะแข็ง มันก็เป็นธาตุดิน นะคะ ส่วนธาตุน้ำ ท่านก็หมายเอาของเหลวที่มันอยู่ในร่างกายของเรา อย่างเช่นพวกน้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำมูก น้ำลาย น้ำปัสสาวะ น้ำอุจจาระ น้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นน้ำที่อยู่ในร่างกายของเราท่านเรียกว่า ธาตุน้ำนะคะ แล้วธาตุอันที่สามก็คือ อากาศนะคะ อากาศหรือลมเนี่ย ธาตุท่านเรียกว่าที่เป็นเป็นอากาศเนี่ยเราเรียกว่าธาตุลมนะคะ ธาตุลมที่มันเป็นลมหายใจบ้าง ลมในช่องท้อง ลมในกระเพาะ ลมในลำไส้ ลมในช่องหูช่องว่างอะไรต่างๆที่ที่อยู่ในร่างกาย นะคะ มันเป็นองค์ประกอบของของร่างกายเรา ท่านเรียกว่าธาตุลม แล้วก็เมื่อธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม มาผสมกัน อ่า มันก็เกิดการสันดาปกันเกิดขึ้น ผ่านกระบวนการเมตาบอลิซึม มันก็ทำให้เกิดพลังงาน พลังงานก็คืออุณหภูมิความร้อนนี่แหละ เพราะฉะนั้นรูปของเราเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ย มันประกอบไปด้วยธาตุสี่ในอัตราส่วนที่เหมาะสม มันต้องเหมาะสมด้วยนะ เหมาะสมแล้วก็สมดุลนะคะ ถ้ามันขาดความสมดุล อย่างใดอย่างหนึ่งไป อย่างเช่นน้ำน้อย ทุกข์มันก็เริ่มเกิดแล้ว เราก็จะเริ่มหิวน้ำ กระหายน้ำ อย่างเงี้ย ถ้ามันมากไป ถ้าเราใส่อาหารใส่เติมธาตุมากไป มันจะ ปั่นป่วนแล้วอึดอัดแล้วนะคะ อย่างเช่น แล้วก็มันต้องเติมอยู่ตลอดเวลา แล้วมันก็ต้องเอาออกอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ เพื่อรักษา เพื่อ เพื่อคงสภาพของชีวิตให้ ให้อยู่ได้นะคะ อันนี้คือ คือธรรมชาติของ ร่างกายของเรานะคะ ธรรมชาติของร่างกายของเราก็คือมัน มันประกอบไปด้วยธาตุสี่นะคะ พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติศัพท์ไว้ว่ามันคือธาตุสี่ แล้วก็ มากองรวมกัน มา ผสมรวมกัน มาปรุงแต่งรวมกัน กลายเป็นรูป สำเร็จออกมาเป็นรูป อ่า สำเร็จออกมาเป็นรูปที่เป็นรูปคนเนี่ย ไอ้สำเร็จจากรูปเล็กๆ อ่า เอาธาตุ ดินธาตุน้ำมาผสมกันให้มันสำเร็จรูปเป็นผม ให้มันสำเร็จ สำเร็จรูปเป็นเล็บ ให้มันสำเร็จรูปเป็น เนื้อหนังเส้นเอ็นกระดูก อันนี้มันเกิดจากการปรุงแต่ง นะคะ ก็คือเอามาผสมกัน เอามารวมกัน แล้วมันสำเร็จรูปออกมา มันก็กลายเป็น รูปที่เป็นร่างกายของเราจากส่วนย่อยๆ พวกเนื้อหนังเอ็นกระดูกมารวมกัน แล้วก็มันก็กลายเป็นส่วนรวมใหญ่ๆ ที่เรียกว่ารูป รูปที่เป็นคือร่างกายของเรา อันนี้แหละคืออุปกรณ์อันแรกคือร่างกาย ร่างกายหรือที่เรียกว่ารูป แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็บัญญัติว่าอันนี้เรียกว่ารูปขันธ์ รูปขันธ์ก็คือกองแห่งรูป กองแห่งรูปก็คือกองแห่งดินน้ำลมไฟเอามากองรวมกัน ท่านก็เลยเรียกว่ารูปขันธ์นะคะ ในส่วนที่สอง ส่วนที่สองเนี่ยชีวิตของคนเราอ่ะจะอยู่ได้ จะมีชีวิตอยู่ได้มันต้องมีส่วนที่สองด้วย ถ้ามีแค่ร่างกายเนี่ย เอาไปเผาก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ทำอะไรก็ได้ เอาไปทำอะไรก็ได้ มันก็เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืน มันเหมือนไม้ที่ตายแล้วนะคะ ถ้ามันมีแค่ร่างกาย แต่ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะว่ามันมีส่วนที่สอง คือส่วนที่เป็นจิตนะคะ พวกเราเรียกว่าจิต นะ แต่ภาษาทางธรรมะท่านมักจะเรียกว่านาม มีรูปกับนาม ส่วนประกอบของชีวิตเนี่ย มันก็จะมีประกอบไปด้วยรูปที่อธิบายไปแล้วตะกี้ แล้วก็นามนะ ในส่วนของนามเนี่ย ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าจิต อ่า จิตในส่วนของจิตหรือนามเนี่ย มันก็แบ่งตามหน้าที่ออกเป็นสี่อย่าง ออกเป็นสี่อย่าง แบ่งตามหน้าที่ออกเป็นสี่อย่าง อย่างแรกเลย ท่านบัญญัติศัพท์บอกว่าเวทนา มันคือเวทนา เวทนาก็คือ ถ้าแปลออกมาเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าความรู้สึก อืม ความรู้สึก ในความรู้สึกเนี่ย มันก็จะมีแบ่งออกเป็นสามอย่าง ท่านแบ่งออกหมวดหมู่ออกไว้เป็นสามอย่าง ก็คืออันที่หนึ่ง รู้สึกคำรู้ รู้สึกชอบ รู้สึกสบาย ถ้ามีความรู้สึกชอบใจ อ่า รู้สึกสบาย อันนี้ท่านเรียกว่าสุขเวทนา นะคะ ก็คือมีความสุขนั่นเอง รู้สึกมีความสุข นะคะ มันเกิดจากพอ พอเราได้สัมผัสอะไรปุ๊บ เรารู้สึกชอบ รู้สึกสบาย อันนั้นแหละเรียกว่า สุขเวทนา นะคะ ส่วนความรู้สึกอันที่สองก็คือตรงข้าม ตรงข้ามกับสุขเวทนา ก็คือทุกขเวทนา ทุกขเวทนามันก็ต้องจากชอบ มันก็ต้องเป็นไม่ชอบใช่ไหมคะ เป็นตรงข้ามก็คือตรงเป็นว่าไม่ชอบเกลียดอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้า ถ้าเรา เผัสสะกับอะไรก็คือเรากระทบกับอะไรเห็นรูปอะไรที่เราไม่ชอบไม่สบายใจหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านก็เรียกความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านก็เรียกว่าทุกขเวทนา ไอ้ตัวทุกขเวทนาเนี่ย นะคะมันมีสุขหนึ่งสุขเวทนาสองทุกขเวทนา และอันที่สามท่านเรียกว่าอุเบกขาเวทนาไอ้ตัวอุเบกขาเวทนาก็คือรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆนะคะ เหมือน ยกตัวอย่าง เราได้ยินเสียง นกร้อง พอได้ยินเสียงนกร้อง ปุ๊บ เราก็อุ๊ยนกร้องไพเราะจังเลยชอบ อันนี้สุขเวทนาเกิดขึ้นแล้ว นะคะ แต่ถ้าได้ยินนกร้องเสียงดังรู้สึกรำคาญไม่รู้จะร้องทำไมรำคาญคนจะทำงานอ่า ความรู้สึกไม่ชอบตัวนี้เกิดขึ้นนั่นแสดงว่า เวทุกขเวทนาเกิดขึ้นกับเราแล้ว แล้วความรู้สึกอันที่สามก็คือถ้าเราได้ยินนกร้องเหมือนกัน แต่เราก็ได้ยินแค่ว่านกนกมันร้องแล้วมันก็ปล่อยผ่านไปไม่ได้ชอบหรือไม่ได้ชัง เป็นความรู้สึกกลางๆก็คือเฉยๆเรารู้ว่าแค่นกร้อง อันนี้ท่านเรียกว่าอุเบกขาเวทนา นะคะตัวเวทนาเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาเลยแหละ แต่ แต่เราไม่มีความรู้ หรือมีความรู้แต่สติเราไม่ทัน เราก็เลยไม่รู้ว่าเรากำลังสุขหรือกำลังทุกข์หรือกำลังเฉยๆนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจที่จะเรียนรู้ ชีวิตของเราเอง <laughs> เราไปเรียนรู้ข้างนอกมากกว่านะคะอันนี้ก็คือ ในตัวนามฝ่ายจิตนะคะฝ่ายจิตที่มันแบ่งออกเป็นสี่อย่างอย่างที่หนึ่งอ่ะก็คือเป็นกองที่หนึ่งอ่ะ ของฝ่ายนามก็คือเวทนาขันธ์นะคะเวทนาขันธ์ก็ประกอบไปด้วยสาม สามอย่าง นะคะก็คือมีสุขเวทนาทุกขเวทนาแล้วก็อุเบกขาเวทนาซึ่งบางทีท่านก็เรียกว่าอทุกขมสุขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาเนี่ย คือมันเรียกยากยายนันก็ชอบเรียกอุเบกขามากกว่านะคะมีทุกข์สุขอุเบกขาอันนี้เป็นกองของเวทนาเป็นกองเป็นอีกกองหนึ่งนะคะ หรือท่านเรียกว่าเวทนาขันธ์ ส่วนในส่วนของนามในส่วนของอันที่สองแบ่งตามหน้าที่ของเขาก็คือ สัญญา สัญญานี่ก็คือเป็นความจำ ความจำได้แล้วก็หมายรู้ ถ้าเราเจอครั้งแรกเนี่ยมันจะเกิดความจำ แต่ถ้าเจอครั้งที่สองมันจะจำได้หรือหมายรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร เหมือนเสียงนกร้องแหละ ถ้าได้ยินครั้งแรกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ถ้ามันมีคนมาบอกว่าอันเนี้ยเสียงนกเขาแมวนะ อืม พอเราได้ยินนกเขาแมวอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องมีใครบอกเรา เราก็รู้ว่า เราก็จำได้ว่านี่คือเสียงนกเขาแมว นอกจากจำได้แล้วยังหมายรู้นะคะ อันนี้ก็คือหน้าที่ของจิตตัวที่สอง เรียกว่าสัญญาหรือสัญญาขันธ์ กองแห่งขันธ์ อีกอันหนึ่งก็คือกอง กองแห่งสัญญาก็คือกองแห่งความจำ อ่ะ กองที่หนึ่ง ความรู้สึกคือเวทนาขันธ์ กองที่สองคือความจำ เรียกว่าสัญญาขันธ์ ส่วนกองที่สาม แบ่ง แบ่งตามลักษณะการใช้งานก็คือเป็นกองของความคิด กองของความคิด ท่านเรียกว่าสังขารขันธ์ สังขารในที่นี้หมายถึงสิ่งที่มาปรุงแต่งจิตให้มันคิด อ่า สิ่งที่มันปรุงแต่งจิตให้มันคิด ซึ่งยายนันก็เคย อืม ลงคลิปไปแล้วนะคะว่า จิตเราเนี่ยมันว่างเปล่าเหมือนท้องฟ้า แต่ว่าความว่างเปล่านั้นน่ะ มันประกอบไปด้วยอวิชชา มันประกอบไปด้วยความไม่รู้ มันก็จะมีสิ่งที่มาปรากฏอยู่ในดวงจิตของเราเนี่ย ที่มันปรากฏขึ้นในจิตของเราให้เราเห็นน่ะ เหมือนท้องฟ้าเนี่ย ถ้าท้องก้องท้องฟ้ายังไม่มีก้อนเมฆหรือไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์เนี่ย เราก็จะมองไม่เห็น เราก็จะเห็นแค่ความว่างเปล่า แต่ถ้ามีก้อนเมฆนะคะ ปรากฏบนท้องฟ้าเราก็จะเห็นก้อนเมฆ เราก็จะเห็นดวงจันทร์ จะเห็นดวงอาทิตย์ ตัวจิตก็เหมือนกัน ถ้า ถ้าตัวจิตจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้ามีความคิดเกิดขึ้น นั่นแหละคือสังขาร สังขารที่ปรุงแต่งจิตให้คิด สังขารที่ปรุงแต่งจิตให้คิด ท่านก็เลยเรียกว่าสังขารขันธ์ และไอ้สังขารที่มาปรุงแต่งจิตให้คิดเนี่ย ท่านก็แบ่งออกเป็นสาม จำได้ไหม เวทนาสาม อ่า แล้วก็สังขารก็สาม สามก็คืออะไรบ้าง ก็คือสิ่งที่มาปรุงแต่งจิตให้คิดไปทางที่ไม่ มันไม่เป็นบุญ อย่างเช่น คิดพยาบาทเบียดเบียน คิดโลภ คิดโกรธ คิดอยากได้ของคนอื่น อ่า มาเป็นของตน อย่างเงี้ย อันนี้ท่านเรียกว่าอปุญญาภิสังขาร คือความคิดถูกปรุงแต่งด้วยสิ่งที่ไม่เป็นบุญนะคะ พอถูกปรุงแต่งด้วยสิ่งที่ไม่เป็นบุญ จิตมันก็รู้สึกไม่สบาย จิตมันรู้สึกเศร้าหมองไม่สบาย มันก็จะส่งผลให้กายเศร้าหมองไปด้วย เหมือนคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ เรามองภายนอกเราก็รู้ว่าเขาซึมเศร้า เพราะอะไร เพราะว่านามมันส่งผลต่อรูป คือจิตเป็นยังไงก็จะส่งผลต่อ ต่อรูปอย่างนั้น ถ้าจิตเศร้าหมอง รูป รูปกายมันก็จะเศร้าหมองด้วย ถ้าจิตผ่องใส รูปกายมันก็จะผ่องใสด้วย ถ้าจิตถูกปรุงแต่งด้วยบาป บาปหรืออกุศลเนี่ย คือ คือที่มันไม่เป็นบุญเนี่ย มันก็จะเศร้าหมอง มันก็ถ้าคติในภพต่อไปก็คือไปอยู่ในที่ที่ไม่สบาย หรือเรียกว่า หรือที่พระท่านเรียกว่าอบายภูมิ เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบตัวเองให้ดีนะ ว่าจิตของเราเนี่ยมันคิดอะไรอยู่ มันคิดในเรื่องที่เป็นบุญหรือไม่เป็นบุญ อ่า อันนี้ถ้าเราเรียนรู้ต่อไปเราจะรู้ที่ไปที่มาของเรานะว่าเรามาจากไหน แล้วเราจะไปไหนนะ แต่ถ้าเราไม่รู้ก็ปล่อยเป็นหอยลอยตามคาดไปตามยถากรรมให้กรรมมันยถาเอา <laughs> แต่ว่าถ้า ถ้าเราอยากจะออกจากความทุกข์เราก็ต้องรู้ที่ไปที่มาของ ของเราด้วยนะคะ ของชีวิตเราด้วย อ่า ความคิดที่สอง สิ่งที่จะมาปรุงแต่ง สิ่งที่จะมาปรุงแต่งจิตของเราอย่างที่สองนะคะ ปรุงแต่งความคิดน่ะ ก็คือสิ่งที่มันเป็นบุญ เป็นกุศล เป็นความดี ความงาม เป็นฝ่ายบวกนะคะ เป็นฝ่ายบวก ส่วน อ่า อันที่หนึ่ง อ่า ปุญญาภิสังขารนี่เป็นฝ่ายลบ ส่วนปุญญา อันนี้ท่านเรียกว่าปุญญาภิสังขาร มันคือฝ่ายบวกนะคะ มันคือฝ่ายบวก ก็คือมันจะทำให้จิตเรามีความสุข ผ่องใส หน้าตาอิ่มเอิบ อะไรประมาณนี้ มันเป็นบ่งบอกว่าชีวิตหรือร่างกายของคนนั้นน่ะ ชีวิตของคนนั้นน่ะ เป็นผู้ที่มีความสุข จะสังเกตว่าออร่านี่จะออกมาเลย สำหรับผู้ที่ปรุงถูกปรุงแต่งจิตด้วยบุญนะคะ เขาเรียกว่าปุญญาภิสังขาร ส่วนสิ่งที่จะมาปรุงแต่งจิตอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือปรุงแต่งให้จิตสงบตั้งมั่น ด้วยการเพ่งหรือการคิดอยู่สิ่งเดียว การคิดอยู่สิ่งเดียว หรือให้มีอารมณ์การเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียว ให้มันคิดอยู่อย่างเดียวเนี่ย คิดพุทโธก็คิดพุทโธพุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้นจนกว่า จิตเราจะสงบ หรือดมเพ่งลมหายใจก็เพ่งอยู่อย่างนั้น เพ่งกสิณ ก็เพ่ง เพ่งจนเพ่งอย่างเดียว นะคะ มันก็เขาเรียกว่าการคิดแบบข่ม ข่มให้มันอยู่ในอารมณ์เดียว หรือเรียกว่าฌาน นะคะ สำหรับการคิดตัวนี้การปรุงแต่งตัวนี้ ท่านเรียกว่าอเนนชาภิสังขาร นะคะอเนนชาภิสังขารเนี่ยมันจะทำให้เกิดความสุขความสงบ กว่า กว่าปรุงแต่งด้วยบุญอีก มันจะมีความประณีตละเอียดกว่า การปรุงแต่งจิตด้วยบุญอีก จะเป็นผู้มีความสงบนะคะ อันนี้คติที่ไปก็คือ พรหมโลก นะ ถ้าถ้าเราเสียชีวิตไปในขณะที่จิตเราปลุกถูกปรุงแต่งด้วย ด้วยฌาน ที่ไปของเราก็คือพรหมโลก ทั้งยี่สิบชั้น แต่มันก็ขึ้นอยู่ว่า ความละเอียด ในการในฌานของเราเนี่ยมันอยู่ระระดับไหน เพราะมันแบ่งยิบย่อยออกเป็นยี่สิบชั้น นะคะ ส่วนถ้าหากว่าปรุงแต่งด้วยบุญที่ไปก็คือสุคติ สุคติก็มีโลกมนุษย์แล้วก็โลกสวรรค์ เห็นไหมคะ การเรียนรู้เนี่ยมันทำให้เรารู้นะ ว่า เราทำแบบไหนเราถึงจะได้ไปไหน <laughs> ทำแบบไหนถึงจะได้ไปไหน <laughs> นะคะ ท่านพระพุทธเจ้านี่ท่านแบบโอ้อัจฉริยภาพมาก ยิ่งศึกษาคำสอนของท่านนี่ยิ่งโอ้ อัศจรรย์มากเลยนะคะ อันนี้ก็คือ อ่า ตัวจิตหรือตัวสังขารหรือตัวความคิดนะคะ เป็นมีหน้าที่คิดน่ะ นะคะ ก็คือ สังขารขันธ์กองแห่งสังขารก็มีสามกอง ก็มีปุญญาภิสังขาร มีอปุญญาภิสังขาร อเนนชาภิสังขาร อันนี้ก็เรียกว่ากองหนึ่ง เป็นกอง อ่า เป็นขันธ์หนึ่ง เรียกว่าสังขารขันธ์ อ่ะ ตัวนามตัวที่สี่ นะคะ ท่านเรียกว่าวิญญาณ หรือวิญญาณขันธ์ กองแห่งวิญญาณ วิญญาณก็คือมีหน้าที่รับรู้ รับรู้ผ่านประตูทั้งหก รับรู้ผ่านทางช่องทางทั้งหกทาง ถ้ารับรู้ผ่านตา ท่านก็เรียกว่าจักขุวิญญาณ ถ้ารับรู้ผ่านหู ท่านก็เรียกว่าโสตวิญญาณ รับรู้ผ่านจมูก ท่านก็เรียกว่าฆานวิญญาณ รับรู้ผ่านลิ้น ท่านก็เรียกว่าชิวหาวิญญาณ ถ้ารับรู้ผ่านทางกาย รับรู้ความร้อนความเย็นความอ่อนความนุ่มความแข็ง พวกนี้รับรู้ผ่านทางกาย ท่านก็เรียกว่ากายวิญญาณ ส่วนการรับรู้ความคิดความจำความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตท่านเรียกว่ามโนวิญญาณนะคะ ก็คือวิญญาณก็คือประจำอยู่ทุกที่ในร่างกายของเรานั่นแหละเพื่อที่จะใช้รับรู้ รับรู้ในส่วนมีหน้าที่ต่างกัน จะเอาตาไปฟังเสียงมันก็ไม่ได้ <laughs> มันต้องใช้หูมันต้องใช้โสตวิญญาณจะเอาหูมาดูแทนตาก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็คือเขาทำหน้าที่ของเขา ตัว มันก็เลยตัวที่ทำหน้าที่ไอ้รับรู้เนี่ยมันก็มีอยู่หกตัว มากองรวมกันท่านก็เลยเรียกว่าวิญญาณขันธ์ มันก็เป็นกองกองอยู่ สรุปแล้วอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเรียนรู้ชีวิต ความเป็นจริงของชีวิตของเราเนี่ย มันก็คือ กายและจิต นะคะหรือรูปกับนามหรือที่ท่านเรียก บัญญัติศัพท์ว่าขันธ์ห้า นั่นเอง คำว่าขันธ์ห้าในที่นี้ เราเคยเห็นเนาะถ้าเราไปวัด ยิ่งยิ่ง สมัยก่อนก็เห็นคุณยายแหละแต่งขันธ์ห้า กันจะไปวัดนั่งนั่งแต่งขันธ์ห้าให้แน่ <laughs> ขันธ์ห้าแต่ก่อนก็ไม่เข้าใจหรอกเขียนว่ามีแค่ดอกไม้ธูปเทียนห้าคู่แล้วก็ใส่พานแล้วเวลาไปวัดคุณยายก็จะเอาไปถวายพระ ยายนันก็เพิ่งจะเข้าใจตอนมาศึกษาและปฏิบัติธรรมนี่แหละว่าอีกขันธ์ห้าที่ คนเฒ่าคนแก่เขาทำเวลาไปจะไปรดน้ำมนต์หรืออะไรไปวัดไปทำพิธีอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยที่เขาไปเนี่ยเขาก็จะแต่งขันธ์ห้าไปด้วยเนี่ย มันหมายความว่า ไอ้ขันธ์ห้านั้นน่ะมันแทนกายกับใจของเรา แล้วก็เอาไปมอบให้ พระเพื่อที่จะแสดงว่าเรามอบกายถวายชีวิตนี้ให้แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันนั้นคือความหมายที่แฝงอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ห้าที่ที่เรา ที่เราใช้ในพิธีกรรมทางศาสนานะคะแต่บางคนก็งมงายแต่งทำไมขันธ์ห้าอย่างงุ้นอย่างนี้นะคะด้วยความไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราเข้าใจจริงๆเราจะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั่นมันมีที่ไปที่มามีเหตุมีผลของมัน นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าขันธ์ห้าในที่นี้หรือขันธ์ห้าที่เป็นดอกไม้ธูปเทียนนั่นก็คือสิ่งที่แทน แทนร่างกายจิตใจของเราหรือแทนขันธ์ห้าของเราเพื่อที่จะยกมอบกายถวายชีวิตนี้ให้กับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เองนะคะ อ่า ทีนี้ นี่แหละสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ ก็คือการเรียนรู้ที่จะรู้ธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิตก็คือเรียนรู้ให้รู้จักขันธ์ห้านี่เอง ให้รู้จักธรรมชาติของขันธ์ห้า นะคะ ในเมื่อในคลิปนี้ยายนันก็มาแนะนำให้รู้จักแล้วว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเรียนรู้ในการในใน ธรรมชาติของชีวิตเนี่ยมันก็คือกายกับจิตของเรา มันก็คือหรือในคำศัพท์ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ท่านเรียกว่าขันธ์ห้า คนที่ยังไม่รู้จักขันธ์ห้าก็จะได้เข้าใจว่าอ่า พยายามพิจารณาขันธ์ห้าให้มันเป็นอนัตตา ก็จะรู้รู้ว่าไอ้ขันธ์ห้านี่มันต้องพิจารณาตรงไหน นะคะ ไม่ใช่ไปพิจารณาอยู่ดาวอังคารนะ ไปพิจารณาอยู่กายกับจิตของเรานี่แหละ อยู่ อยู่ขันธ์ห้าก็คือมีพิจารณารูป พิจารณาเวทนาสังขาร สัญญาสังขารวิญญาณของเราน่ะที่มันมากองรวมกันอยู่เนี่ย ประกอบกันเข้าปรุงแต่งกันเข้ากลายเป็นชีวิตเนี่ย นะคะ การที่เราจะรู้จักธรรมชาติของชีวิต เราก็ต้องรู้จักชีวิตให้มันละเอียดนะคะ ดังนั้นหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ แก่ผู้ที่จะเริ่มศึกษาและปฏิบัติธรรมนะคะ ก็ขอให้เจริญในธรรมกันทุกๆคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ